ช่วงปลายปีแบบนี้ครับกิจกรรมจัดงานหลายแห่งคึกคักกันรวมถึงการติดตั้งเครื่องเล่นก็เป็นที่นิยมหลายพื้นที่ด้วยแต่ก็เกิดอุบัติเหตุเครื่องเล่นภายในงานประเพณีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาแล้วครับแต่เขาก็ยังนำเครื่องเล่นชนิดเดียวกันมาจัดไว้ที่งานประเพณีชักพระจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยทีมข่าวสำรวจพบว่าเป็นเครื่องเล่นที่ผลิตเองนะครับไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากวิศวกรซึ่งเจ้าของเครื่องยอมรับเตรียมปรับปรุงก่อนให้บริการ นี่เป็นบรรยากาศในงานประเพณีชักพระปีนี้ครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นโซนเครื่องเล่นที่ติดตั้งไว้บริเวณลานด้านข้างโรงแรมวังใต้มีเครื่องเล่นหลายอย่างนะครับรวมถึงเครื่องเล่นที่เรียกว่า Crazy Wave แบบนี้ครับที่จะเหวี่ยงไปมาซึ่งเครื่องเล่นชนิดนี้เพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุผู้เล่นถูกเหวี่ยงตกจากเครื่องเล่นจากการสอบถามข้อมูลทราบว่าเป็นเครื่องเล่นตัวเดียวกับที่เกิดอุบัติเหตุซึ่งเจ้าของเครื่องเล่นให้ข้อมูลว่าเป็นเครื่องที่ผลิตขึ้นเองภายในโรงงานที่ราชบุรีโดยอาศัยประสบการณ์ที่เคยเป็นช่างทำงานมานานนะครับและทดสอบความปลอดภัยกันเองด้วยไม่มีวิศวกรเข้ามาตรวจสอบเครื่องเล่น Crazy Wave ชุดนี้ซึ่งเป็นแบบน็อกดาวน์ติดตั้งบนรถพ่วงเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกครับที่ผ่านมาผลิตมาแล้วสามชุดแล้วก็ขายในราคาชุดละ สองล้านห้าแสนบาท เจ้าของเครื่องเล่นชี้แจงอีกว่าหลังเกิดเหตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้รับผิดชอบค่าเสียหายแล้วและมองว่าเป็นการประมาทร่วมกันเพราะว่าผู้เล่นที่ถูกเหวี่ยงตกลงมาใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองไม่ได้จับเครื่องล็อกไว้ขณะที่เครื่องเล่นก็เหวี่ยงเร็วและก็แรงงานครั้งนี้ครับจึงปรับให้เครื่องเล่นเนี่ยหน่วงความเร็วลงและใช้ระบบอัตโนมัติควบคู่กับคนคอยควบคุมเครื่อง
ก็ดูที่คนเยอะๆครับดูแบบเครื่องเล่นไหนแบบมีคนเยอะแบบเนี้ยครับก็ไปตามเขาแบบเนี้ยครับ
แล้วเรามั่นใจขนาดไหนเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
ก็ ค่อนข้างมั่นใจครับว่าเขาน่าจะปลอดภัยอยู่ครับเพราะเขามีใช่ครับคนเยอะน่าจะมี safety อยู่
แต่เราต้อง
แอบแอบดูเฉพาะอ่าที่มันมีความสูง หรือว่ามีแรงเหวี่ยงเยอะๆว่าแอบไปดูว่าฐานของเครื่องเล่นเนี่ยมันแข็งแรงหรือไม่อ่าอ่าใช่ไปสังเกตก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกรณีว่าอ่า เครื่องเล่นที่อยู่บนพื้นพื้นเล็กๆของเด็กๆเนี่ยก็อันนี้มันมันโอกาสที่จะไม่ปลอดภัยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เครื่องเล่นที่นำมาติดตั้งในงานมักจะมาเป็นทีมนะครับโดยมีผู้รับเหมาว่าจ้างแล้วก็ตระเวนไปตามงานประเพณีคนควบคุมเครื่องเล่าว่ามาทำงานได้ประมาณหนึ่งปีก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับส่วนความปลอดภัยจะทดสอบเครื่องเล่นก่อนแล้วก็เน้นสังเกตสีหน้าผู้เล่น
ก็มีเช็คระบบไฟกับระบบลม แล้วก็ มีต้องขันน็อตเช็คทุกตัวตลอดทุกวันนะครับ ก่อนเริ่มงานและก็หลังเลิกงาน
แล้วเวลาควบคุมเวลาคนกำลังไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้าง
ก็ต้องสังเกตดูความสูงครับ จะไม่สูงมากเพราะว่าสูงมากมันจะอันตรายเกิน แล้วก็ดู ดูสีหน้าคนนั่งด้วยว่าหน้าเขาว่าจะเล่นกับเราไหมหรือว่าหน้าถ้าเกิดว่ามาหน้าเสียแบบนี้ผมก็จะเบาลง
ขณะที่รองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าโซนเครื่องเล่นมีผู้รับเหมาประมูลงานรับผิดชอบจัดหาเครื่องเล่นนะครับส่วนเทศบาลก็จะมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในภาพรวมให้
คือในส่วนของเทศบาลนครก็ได้ กำชับในส่วนของผู้รับเหมานะคะ ที่จะต้องมาดูเรื่องของเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของคนที่มาดูแลเครื่องเล่นจะต้องมีปริมาณมากพอ แล้วก็มีการสกรีน เด็กที่จะไปขึ้นเครื่องเล่น
รองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีระบุว่าหลังเกิดอุบัติเหตุเครื่องเล่นภายในงานวัดหลากหลายครั้งนะครับก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าสุ่มตรวจด้านความปลอดภัยให้มากขึ้น